ลงแต่คลิปสั้นปอปอเล่นเองจริงหรือเปล่า ได้เล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาลงคลิปยาวกันนะคะ ปอชอบมากเลยที่ไม่ต้องตัดต่อคลิป อ่า เอาตัวนี้แล้วกัน Green Flash เพราะว่า เพราะว่าตัวอื่นปอไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าปอตัวขวามือปอจำได้ว่ามันคล้ายๆกับแกล็ก
Ready, go!
อันนี้เป็น skin เฉยๆ เนี่ย ตัวนี้จะคล้ายๆกับแกล็กนะคะ Power Source โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงแรงกัน แต่ว่าปอต้องขอเล่นตัวที่ปอถนัดนะ อย่างแองเจล่า แล้วประเด็นคือตอนนี้ทั้งเกมปอเล่นเป็นตัวเดียว กับอีกตัวหนึ่งที่ให้มาตัวแรกชื่ออะไรนะมิยะป่ะ เออ ว้าว คนไทยล้วน เล่นแองเจล่านะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปอถึงเล่นแต่แองเจล่า เพราะว่าปอมี skin ยังไงล่ะ skin อ่า คือว่าแองเจล่าเนี่ยปอซื้อมาตอนน่าจะเป็นแพ็กเกจมือใหม่หรือเปล่าปอไม่แน่ใจว่าจะได้ทุก ไอ ดี ไหมนะคะ ก็คือมัน เก้า บาทอะมันก็จะได้ทั้งฮีโร่แล้วก็ได้ทั้ง skin นะคะ ปอก็เลยกัดฟันซื้อมาในราคา เก้า บาทนะ แต่เดี๋ยวปอจะลองไปดูตัวอื่นว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจอีกแล้วเดี๋ยวปอจะเอามาเล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็เล่นในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้แบตเตอรี่ปอมันเหลือน้อยมากๆเลย <laughs> แบบว่า คือ MLBB ปอคิดว่ามันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเกมมันค่อนข้างไว คือแบบว่า ถ้าเกิดว่าเป็น อาร์ โอ วี นะ อะไร มันย่อมาจากอะไรนะ Real Realm of Valor <laughs> ใช่ปะ ชื่อเต็ม ถ้าเป็น อาร์ โอ วี มันคือเกมมันกว่าจะฟาร์ม กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือปอว่ามันนาน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น MLBB เหมือนคือแป๊บๆมันบวกกันแล้วอะ ปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้าเกิดว่าปอไปแรงที่สูงกว่านี้มันก็จะเข้มข้นขึ้นกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ปอไม่รู้นะ แต่อันนี้คือมันบวกกันไวมากเลยอะ สิบนาที หนึ่งนาทีครึ่งป้อมแตกอะ คิดดูแล้วกัน ได้ไปไง นี่แน่ นี่แน่ เปิดก่อนได้ปูด เฮ้ย carry ตัวนั้นน่าเล่นอะ ปอว่าฮีโร่ตัวนี้เหมือนหมิง ตัวสีม่วงๆเห็นปะ ตัวสีม่วงๆแมงม่วงเนื้อม่วงหลายตัวเลย มันแบบไม่รู้นะ พูดไม่ถูกแต่มันเหมือนหมิง อันนี้ของใครอะ skin น่าเล่นจังเลย เอ้ย skill น่าเล่นจังเลย ของตัวฝั่งเราปะ บอกก่อนนะคะว่าปอไม่ค่อยได้เล่นนะ ปอก็เลยตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องฮีโร่มากเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเราก็จะโง่ไปพร้อมๆกันนี่แหละ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่ม เก็ตปะ เออ แต่เริ่มมานานแล้วยังไม่เก่งก็มี เนี่ยปอว่ามันเหมือนหมิง เพราะว่าเนี่ยมันมีแบบ เฮ้ยเรามี carry สองเหรอ อ้าวตายไปแล้วหนึ่ง มันมีมันเหมือนหมิงเพราะมันมีสายสะดืออะแต่ว่าปอไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำงานยังไง <laughs> อะจริงๆหมิงใน อาร์ โอ วี ปอก็เล่นไม่เป็น
Staring at me.
เล่นยากเงื่อนไขเยอะ
Watch out for neck problems.
ขี้เกียจจำ เล่นอาญาดีกว่าเกาะบนหัวอย่างเดียวพอไม่ต้องใช้สมองถอดสมองเล่น <laughs>
Stay cheerful every day.
โอ้โหสโลโหด สี่หนึ่งแล้วนะเอาไง เข้าป้อมแม่แม่แม่อู้
Keep on smiling. It's important.
เอ้า มันมายืนรับ
Abracadabra! Keep smiling. I can poppy poppy
มาแล้วจ้าตัวพี่เกมมาแล้วจ้าฮะ นะแต่ปอไม่ได้ assist นะเพราะว่า ปอสิงช้าเกินไปหน่อยนะ นี่ร่างต้นปอโดนกระทืบหนักมากเลยเหรอ คือจะบอกก่อนนะคะว่าแองเจล่าค่ะมันมันสามารถสิงร่างได้ก็จริงนะคะแต่ว่า มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าร่างต้นอยู่นะ ก็คือถ้าร่างต้นปอถูกกระทืบก่อนที่จะสิงสำเร็จอะปอก็ตายแค่นี้ <laughs> แล้วก็ skill slow ถ้าเกิดว่าใช้เวลาสักพักก็จะสามารถตึงร่างได้นะ แป๊บนึงสิบเก้าวิเดี๋ยวกลับไปโอ้ไม่ทันแล้วมียาตายไปแล้วโอ้ no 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 โอ้ no no โอ้ตัวนี้เหมือนนาตาย่าเลยฉีดได้ด้วย แป๊บนึงเดี๋ยวกลับไป ขอคลิปก่อน <laughs> ขอคลิปเมดก่อนแป๊บนึงนะ ขอขอคลิปเมดแป๊บนึง ปอปอมาแล้วจ้า ปอปอของ carry มาแล้ว เข้าค่ะเข้าภูมิด้วยเป็นไง ตรงตามเขาฉลาดโอ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยรำได้ด้วยเหรอเฮ้ย นายรำได้เหรอ นายคือฮายาเตะหรือเปล่าอ่ะ
Stop staring at me. Watch out for neck problems.
น่ารักอะ skill เดี๋ยวปอไปหัดเล่นตัวนี้มากดีกว่าปอชอบเนี่ยปอชอบอะไรเบียวๆอย่างเงี้ย <laughs> ได้
Bobby, Bobby.
เอากดยกเลิกไม่ทัน โทษ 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 <laughs> เดี๋ยว carry ขอโทษ ไม่คือปอจะยกเลิก skill ทีไรปอเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ไม่เป็นไร อยู่กับ
Stay in a good mood every day.
ไงล่ะ last kill ไงล่ะ carry รอแป๊บนะ โทษโทษ carry ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนี่ ปอปอจับให้ ปอปอจับ ปอปอจับ ไงล่ะ ฮะ support ตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ ช่วยด้วย คิวฉายเดียว <laughs>
Stay cheerful every day.
มันอยู่นี่แล้ว
Keep on smiling.
บอกไว้ก่อนจะฆ่าปอปอยากหน่อยนะ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนโอเมก้าเลย
Beep up, beep up. Bobby, Bobby, Bella.
เห็น เห็นร่างปอป่ะ เอ้า ถ้าติด status สิงร่างก็ล้มเหลวอ่ะ เพิ่งรู้ ไอ้เมื่อกี้ปอติดมึนงง แม่งสิงล้มเหลวเลย อ๋อ ปอรู้แล้วว่าทำไมบางทีปอสิงร่างไม่ติด ปอคิดว่าปอโลก
People.
โอ้โห แล้วเข้าไปขนาดนั้นกูจะช่วยยังไงเนี่ย รอดไหม ปอก็คิดว่าแบบปอกด ulti ย้ำๆสิงร่างมันก็แบบเลย cancel อะไรเงี้ย ปอเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแบบว่าติด ซี ซี แล้วมันจะไม่ได้ เอาว่าความรู้ใหม่
Bobby, Bobby.
จ๊ะเอ๋ช่วยได้สวย ขอบคุณค่ะ
Legendary.
เขาฮิวให้นะ <laughs> เขาหมายคะหมายถึงเขาฮิวตัวเขาอะ โอเค ไม่เอาดีกว่า ค่อยไป
An ally has slain the turtle.
โอ้โห สามตัว กูว่าไม่รอด
Can you help me with that?
สามตัว ไม่เห็นขอโทษ <laughs> ปอปอเปิดก่อนเลย <laughs> คิดว่ามีตัวเดียว ขอโทษ ได้ปะล่ะ คือต้องบอกก่อนว่าแองเจล่าเนี่ยจะมี skill heal skill ชะลอแล้วก็ตึงร่างนะคะ แล้วก็จะมีสิงร่าง แต่ว่าสิงร่างมันจะมีข้อเสียอย่างหลายอย่างเลยแหละ ก็คือมันจะมีร่างต้นคล้ายๆกับเพนนะคะ ถ้าเกิดว่าร่างต้นถูกกระทืบจนตายสิงร่างก็ล้มเหลว แล้วเมื่อกี้ติดซีซีมึนงงสิงร่างเหลวเหมือนกันนะ เฮ้ย
Bobby, Bobby,
อ้าว ร่างถ้าร่างที่เราสิงตายก็ล้มเหลว เอาดี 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 สู้มือนักนะ <laughs>
Where's my daddy?
เฮ้ย เอาว่ะ รอด เอาไม่รอด เพราะว่าที่หลายคนบอกว่า skill เอ็ม เอ็ม เออ MLBB มันหลากหลาย เพราะว่าเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอใน อาร์ โอ วี มากกว่าเราเลยมองว่ามันหลากหลายใช่ปะล่ะ อืม แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราแบบลองมองแบบตอนที่ไม่ได้นัวกันนะ เราก็จะเห็นว่า skill บางทีมันก็คล้ายๆกันนะ แต่แค่ปอยังจำไม่ได้ว่าตัวไหนอะใช้เป็นใช้ skill ไหนแค่นี้ ไม่อะ ปอว่าตัวเนี้ยเก่งนะไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยปอว่าตัวเนี้ยเก่งนะ ไม่รู้ทำไม เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเห็นปะเหมือนกับเขารำได้อะถ้าปอมองไม่ผิดนะ ไงล่ะเกมพลิกไปดิ ฮะปอปอฮิวให้ ฮะโธจะรังแกฮีโร่ปอปอเหรอ ไม่รู้ชื่ออะไร ปอปอจับให้ ปอปอจับให้ ปอปอจับแล้ว จับแล้ว จับ จับ ไง โธ่ สิงต่อ ปอต้องกะหะปอต้องหัดเรียนรู้การสิงร่างในป่า คือบางทีปอสิงร่างอยู่กลางถนนอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ อืม ต้องหัดไปเข้าป่าก่อนแล้วค่อยสิงอะไรแบบเนี้ย
Stay cheerful every day.
ตายกูว่าตาย แล้วปอลงจากร่างพอดี สิบห้าวิ ช่วยด้วย ช่วยด้วย จับไว้ให้แล้วยิงมัน เออ ยิงมัน ดีมาก เห็นป้าเหมือนเขารำได้อะ ตัวเนี้ย เราลองไปตามดูเขาดู แต่ปอชอบความเบียวในการโยนตุ๊กตาไปช่วยตีมาก ปอปอเป็นเด็กเบียว เด็กเบียวสองศูนย์สองหก ขอดันคนเดียว ฮันแน่ปอปอมาแล้วจ้า ไหนใครจะรังแก ปอปอจับให้ ปอปอจับเลย ปอปอจับ สวยมาก สวยมาก คุณหมิง อ่ะ สวยมาก สิง <laughs> สิงต่อไม่รอ สิงต่อไม่รอบวกแล้วนะ โอ้ เป็นไงปอปอบอกแล้วว่าปอปอเล่นเอง เดี๋ยวเราหาฮีโร่อะไรเล่นกันดี ฮีโร่ mage ไหม เพราะว่าคนชอบเล่น mage หลายคนบอกว่าเป็น fighter สิ เป็นป่าสิ อันนี้ปอขอไม่เล่นนะ เพราะว่า ปอเป็นประเภทเข้าแล้วออกไม่ได้
Love and hope are the two great.
เดี๋ยวเราไปหา mage เล่นกันละกัน เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามี mage ตัวไหนน่าเล่นบ้างนะ mage mage ความจริงอะเหมือนปอจะดูไว้แล้วตัวหนึ่งนะ แต่ปอว่าปอจำไม่ได้ว่าตัว คิมมี่ป่ะที่ปอดูไว้
Already got 'em lined up in my sight.
เดี๋ยวเราไปดู ปอดูไว้แล้วแหละตัวหนึ่งว่าปออยากเล่น เออ ตัวนี้อะน่าเล่นนะ เฮ้ย น่าเล่น เอาไหม เอาตัวนี้เนาะ เพราะว่าปอมีตังค์ซื้อไง ตัวนี้ไหม เยสป่ะ เอาตัวนี้แหละ เหมือนบอนนี่เลย <laughs> เหมือนบอนนี่เลย
Already got 'em lined up in my sights.
นี่ไงปอมีตังค์ซื้อได้ตัวนึง นะ ปอปอซื้อเพื่อทุกคนนะ
Already got 'em lined up in my sights.
เหลือตังค์อะ ไปดู carry อีกสักตัวไหม นักยิง carry ปอยังไม่เจอตัวไหนที่น่าสนใจนะ เอ้ย ตัวเมื่อกี้ไง ชื่ออะไรนะ ตัวเมื่อกี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วนะ เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ ดูได้ปะ อยากเห็น เฮ้ย อยากได้ บอกแล้วปอชอบอะไรเบียวๆ ซื้อได้ด้วยอ่ะ เอาปะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูดู skill อื่นก่อน เหมือนเวเลสเลยเนาะ เฮ้ย แจ่มอะ แล้ว แล้วพุ่งไปแล้วยังไงต่อ เฮ้ย เอาไหมเอาตัวนี้ไหมเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ กูไม่เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นเลย เดี๋ยวเราลองเล่นเวทก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ สำหรับ Obsidia ก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ ใครที่แบบว่าอยากดูว่าปอจะเล่นตัวที่โหดๆได้กากขนาดไหนก็สามารถติดตามกันได้นะคะ
Ixia?
โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นเวทกันดีกว่า ปอจะแย่งเลนเขาทันไหมอะประเด็น คนไทย คนไทยหมดเลยอีกแล้ว อืม ปออยากเล่นคิมมี่ ฉันขอไปกลาง
Already got 'em lined up in my sights.
ของเขิงไม่ได้จัดมาเลยนะ ของยังไม่ได้จัดมาเลย เอาจริงๆปอไม่รู้ด้วยว่าจัดของยังไง <laughs> แต่ว่าเอาเหอะ มี skin ป่ะ เอ้า มี มี skin มาอันนึงอะ skin เช่า
Already got 'em lined up in my
เอาเป็นตัวเปล่าๆก่อนเนาะ
Already got 'em lined up in my sights.
ยังโหลดทรัพยากรไม่ครบเลยเนี่ย
Already got 'em lined up in my sights.
เฮ้ย ตื่นเต้น เฮ้ย อ๋อ นี่ฉางเอ๋อ ฉางเอ๋อเคยเห็นอยู่แล้ว ฉางเอ๋อ skill คล้ายกาลีนะคะ ประจำได้
Welcome to Mobile Legends!
ไม่มีวัวด้วยเหรอ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
ปอไม่รู้นะว่า skill ทำอะไรได้บ้าง ก็ ก็รู้ รู้เท่าที่กดให้ดูเมื่อกี้ <laughs> เห็นนะเว้ย เหมือนจะยิงเร็วขึ้นปะ เอ้ย carry มันมาป่วนไอ้พี่ carry support มันมาป่วนอีกแล้ว ซีซีอันนี้ทำอะไรได้แล้วนะ โอ้โห คือ โอ้ย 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 เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
First blood.
ไม่มีใครมาช่วยปอปอเลย ไม่มีใครรักปอปอเลยอะ แค่ปอปอเล่นตัวแปลกๆหน่อยแค่นี้เอง
Only room for combat essentials.
ปอว่า skill หนึ่งต้องเอาไว้หนีว่ะ กดเล่นไม่ค่อยได้
An enemy has
ไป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 ช่วยไปช่วยไปช่วย
Double kill.
ตลาดวายผู้ชายหมดแล้ว
Blast off!
ไกลล่ะ
Three.
ขอเงินหน่อยดิ ช่วยช่วยเตียวเงินหน่อย
Running away? You disappoint me.
skill มันไม่โฟกเอ้ยยิงปกติมันไม่โฟกัสเลยอะ มันแบบ ดูดิมันแบบยิง ปอต้องบังคับเองอะ
The enemy has slain the turtle. Ally has been slain. Mega kill! You have slain an enemy!
คือปอยิง คืออี skill โจมตีปกติมันต้องบังคับเองอะ มัน มันแบบ มันแบบมันไม่ auto lock อะ มันปรับได้ไหมวะ
Unstoppable!
แม่งเอ้ยทำไม ปออัพของผิดปะวะเนี่ย
Fighting?
เลือดไม่ลดเลยด้วย เลือดไม่ลดเลย
Monster kill! Wonder if Eruditio has any new tech for me to play with. I mean, uh, field test. Starlia Collapse! Triple kill!
ไปช่วยข้างล่างก่อน แต่เลือดไม่พอ อันติก็ไม่มี
Legendary! Double kill!
อ๋อ กดค้างได้เหรอ อ๋อ ดีดิ กดค้างได้ อืม โอเค เข้าใจแล้ว
Kill.
มันสามารถกดแล้วแบบ <laughs> คน คนโง่มีปืนแท้ๆ
Get back and fight! Legendary! Hey, your team destroyed a town. My unit's always complaining about being left behind. Maybe I should go easy on the
โอ้ยเหลืออีกนิดเดียววัว คือว่ามัน มันสามารถกดค้างได้แล้วเราก็สามารถแบบเลื่อนเพื่อปรับทิศได้ปอเพิ่งรู้
Killing spree!
ขอโทษ เนี่ย
Kimmy's back in the fight!
ผิดตัว เนี่ยกดค้างใช่ปะแล้วเราก็สามารถหมุน อ่า ขอโทษนะ กว่าจะรู้ ก็แจกไปแล้วครึ่งเกม
Killing spree! Double kill!
ปอปอสงสัยมานานแล้ว ตัวนี้มันตัวอะไรวะ <laughs> เดินตามด้วยอ่ะ
That was amazing!
ปอไปช่วยข้างบนก่อน อันนั้นคือข้างบนใช่ป่ะทางที่ปอกำลังไปข้างบน แล้วก็อีกทางหนึ่งคือข้างล่างถูกไหม
Mega kill! I won't accept anything short of absolute victory! Through courage and strength, we make the impossible possible. Has been slain.
ทีมก็เก่งนี่
I'll, uh, let my blaster do the talking.
damage ต่อเนื่องจัดอะ กดลงเฮ้ย ตัวนี้เป็นไฮโนเลย ไปไหนแล้ว อ๋อ ลืมไปฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราไปดู อ๋อ โดนป้อมยิงซะส่วนใหญ่ อ่า ดู
I think it's time to get serious.
ทีมดูไม่ต้องมีเราก็ได้อะ จริง
Double kill.
ปอปอมาแล้วรอด้วย
Your team destroyed a turret.
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ตีนทั้งนั้น อ๋อ ป้อมมันยังไม่แตก เพื่อนมาไม่ได้ <laughs> ป้อมยังไม่แตกเพื่อนมาไม่ได้นะ ดูช้างเอ๋ย skill กาลีมาก
I think it's time to get serious.
โอ้ damage แบบต่อเนื่องจัด ต่อเนื่องเวอร์
Legendary! Double kill. What a weakling. Legendary! Double kill. Team destroyed a turret.
ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างบน ไม่ อันนี้คือข้าง อันนี้คือข้างบนหรือข้างล่างวะ ตรงนี้คือข้างล่าง เออ ข้างล่างแต่ป้อมบนถูกไหม ขอบคุณค่ะ โอ้
Monster kill. Legendary.
โอเคค่ะ สำหรับใครนะ <laughs>
Victory!
แม่งเอ้ย จังหวะโยนอันติ แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เซ็งว่ะ
Already got 'em lined up in my sights.
ตัวนี้มัน เล่นสนุกนะ แต่ว่าต้องเป็นคนที่แบบคุม ใครที่เป็นเมนนาตาย่ามาก่อนนะ เพราะว่าน่าจะเล่นตัวนี้คล่อง เพราะว่าปอไม่ถนัดถูแบบถูนิ้ววนไปวนมา ทำไม่ได้ว่ะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอา สวย เดี๋ยวเราจะเอาชื่ออะไรนะ เธอชื่ออะไรอะ
The slayer of gods.
ออฟซิเดียนะคะ ไปลงเลนทองนะ เลนแครี่ ก็ติดตามกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย